เว็บนี้ที่เราแนะนำมั่นคงเปิดมานานกว่า สิบห้า ปี คลิกลิงก์ด้านล่างได้เลยครับ บรูโน่ แฟร์นันด์มิดฟิลด์จากแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดเชื่อ พอป็อกบาจะโชว์ฟอร์มที่สุดยอดกับทีมออกมาได้ พร้อมชี้ว่าการที่ตอนนี้ทีมมีโมเมนตัมที่ดีจะส่งผลดีต่อป็อกบาตามไปด้วย ผมตื่นเต้นมากๆ ผมคิดว่าทีมของเรามีกองกลางที่เก่งๆหลายคน แน่นอน ป็อกบาได้รับบาดเจ็บมาตั้งนานก่อนหน้านี้ และเราก็รู้ดีว่าเขามีคุณภาพมากสักแค่ไหน เราพอจะพูดกันได้ว่าในกีฬาฟุตบอลนั้น ถ้าคุณทำพลาดแล้วล่ะก็ หลายคนก็มักจะลืมกันได้ง่ายๆ ว่าคุณเก่งแค่ไหน ต่อให้คุณเล่นดี สามถึงสี่ เกม แต่ถ้าคุณเล่นแย่นัดเดียว ทุกคนก็จะจดจำเกมที่แย่แค่เกมเดียวนั้นจนขึ้นใจ เขาเริ่มต้นซ้อมกับเราในช่วงสัปดาห์ก่อน ก่อนที่ลีกจะหยุดพัก ดังนั้นผมเลยคิดว่าเมื่อเขากลับมาได้อย่างเต็มที่แล้วนั้น เขาจะได้เริ่มลงเล่นและได้อยู่กับทีม ผมไม่ได้แค่มีความคาดหวังในสิ่งที่เขาจะมอบให้กับทีม แต่ผมมั่นใจเลยว่าพอสามารถทำอะไรให้เราและทำอะไรให้ทีมได้บ้าง ผมคิดว่าเขาสามารถทำให้ทีมได้หลายอย่าง เขามีคุณภาพที่ยอดเยี่ยมหลายด้าน และผมคิดว่าแฟนบอลกับทุกฝ่ายอาจจะมีความอดทนกับพอมากขึ้น เมื่อพิจารณาถึงการที่เรากำลังมีพลังงานในแง่บวกภายในทีม จากการที่เราชนะมาหลายนัด และเรากำลังมีช่วงเวลาที่ดี บางครั้งผมก็รู้สึกว่าเมื่ออะไรหลายอย่างมันไม่เป็นใจ คนเราก็มีความอดทนน้อยลง คุณคิดว่าอย่างนั้นไหมล่ะ แต่มันก็เป็นเรื่องปกติ เพราะแฟนบอลอยากให้ทีมเราชนะอยู่แล้ว สิ่งสำคัญของฟุตบอลคือการชนะ ไม่ว่าจะเล่นได้ดีแค่ไหน แต่ตอนนี้ทีมมีความมั่นใจมากขึ้น ดังนั้น ผมเลยคิดว่าเมื่อพอป็อกบากลับมา เขาจะได้สัมผัสถึงเรื่องดีๆ และจะเล่นได้ดีในช่วงหลายเดือนหลังจากนี้ อารอนวานบิซาก้า แบ็คขวาจากแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดยอมรับว่า มาคารัสฟอร์ดเป็นนักเตะปีศาจแดงที่สร้างความหนักใจให้กับตัวเองมากที่สุดในช่วงซ้อม เนื่องจากทำอะไรได้หลายอย่างที่ไม่มีคนคาดคิด และมีลูกเล่นมากมาย วานบิซาก้าวัย ยี่สิบสอง ย้ายมาจากคริสตัลพาเลซในช่วงซัมเมอร์ที่ผ่านมาด้วยค่าตัว ห้าสิบ ล้านปอนด์ เผยผ่านเว็บไซต์สโมสรถึงเรื่องที่ว่าใครเป็นคู่ต่อสู้สุดแกร่งในช่วงตอนซ้อม ผมขอบอกว่าเป็นมาคารัสฟอร์ด เขาไม่สามารถคาดเดาอะไรได้เลย ตอนที่ผมเพิ่งย้ายมาอยู่กับแมนยูไนเต็ดและได้ดวลกับเขาในการซ้อม เขาทำหลายสิ่งที่ผมไม่คาดคิด ผมคิดว่าเขาจะทำอย่างนี้แน่ แต่เขากลับทำไปอีกอย่าง เขามีลูกเล่นมากมาย อย่างไรก็ตามผมสนุกกับเขา มันเป็นเรื่องดีสำหรับการพัฒนาตัวเองในการทดสอบ และกองหน้าคนอื่นๆที่เรามี ส่วนผลงานของตัวเองที่พัฒนาขึ้นนั้น วานบิซาก้าแสดงความเห็นว่า มันต้องใช้ความอดทนอย่างมาก คุณต้องทำงานกับตัวเองอย่างต่อเนื่องไม่มีหยุด คุณต้องทดสอบตัวคุณเอง พอป็อกบา มิดฟิลด์ดังจากแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดเปิดใจกันแบบตรงๆว่าเคยเป็นแฟนบอลของอาร์เซนอลแต่ตอนนี้เป็นเด็กผีเต็มตัวแล้ว พร้อมระบุถึงเหตุผลที่ทำให้เลือกเปลี่ยนทีมเชียร์ เอาตรงๆเลยนะ ตอนแรกผมเป็นแฟนบอลของอาร์เซนอลเพราะที่นั่นอุดมไปด้วยนักเตะฝรั่งเศส ซึ่งคุณเองก็รู้เรื่องนี้ ผมและพี่ชายของผมคนหนึ่งต่างเป็นแฟนบอลอาร์เซนอลแต่อีกคนกลับเชียร์แมนเชสเตอร์ยูไนเต็ด ตอนนั้นผมปลื้มเทอร์รี่อองรีมากๆ เพราะเขานี่แหละที่ทำให้ผมเป็นแฟนบอลอาร์เซนอลแต่หลังจากนั้นผมก็เปลี่ยนใจเลือกเชียร์ตามพี่ชายอีกคน จากนั้นผมก็กลายเป็นแฟนบอลยูไนเต็ดมาตลอด แกรี่เนวิลตำนานของแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดเปิดใจสาเหตุที่เซอร์อเล็กซ์เฟอร์กูสันไม่มอบตำแหน่งกัปตันทีมให้กับเวย์นรูนี่และคริสเตียโนโรนัลโดสองซุปเปอร์สตาร์ของทีมณเวลานั้น นั่นเป็นเพราะว่าไม่อยากให้ทั้งคู่บาดหมางกัน ผมรู้สึกว่าไม่ได้ทำหน้าที่กัปตันมากเท่าที่ควรในช่วง สี่ ปีสุดท้าย ผมเลยไปหาเซอร์อเล็กในช่วงปรีซีซั่นที่ สาม ที่ผมได้เป็นกัปตัน เรามีทีมชั้นยอด ทั้งโรนัลโด รูนี่ เตเบส กิกส์ สโค คาริก เฟอร์ดินานด์ วีดิต เอฟลา และฟานเดซา ผมไปหาเซอร์อเล็กที่กำลังเดินอยู่ในสนามซ้อมและพูดว่า ผมรู้สึกว่าตัวเองไม่คู่ควรกับการเป็นกัปตันทีมอีกต่อไป ทีมนี้มาตรฐานสูงมาก ซึ่งผมไม่สามารถสู้ได้ เซอร์อเล็กตอบกลับมาว่า นายต้องสวมปลอกแขนบ้าๆนั้นไว้นะไอ้ลูกชาย เหตุผลที่ให้มาก็คือ นายกับกิ๊กจะสลับกันเป็นกัปตัน ถ้าฉันให้โรนัลโดกับรูนี่ก็จะรู้สึกไม่ดี ถ้าฉันให้รูนี่ โรนัลโดก็จะรู้สึกไม่ดี ถ้าฉันให้วีดิต เฟอร์ดินานด์ก็จะไม่มีความสุข ผมกับกิ๊กเป็นกัปตันมา สามสี่ ปี เพราะเหตุผลที่จะรักษาความสัมพันธ์ที่ดีในห้องแต่งตัว เราเหมือนเป็นตำรวจ คุณจะพูดอย่างนั้นก็ได้ หรืออาจจะเป็นรัฐบุรุษอาวุโส เซอร์อเล็กอยากทำให้แน่ใจว่าทีมต้องมาเป็นลำดับแรก แม้ว่าผมจะรู้สึกว่าไม่คู่ควรกับการรับหน้าที่กัปตันในตอนนั้นก็ตาม สื่อดังชี้ปีศาจแดงแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดยังคงหวังที่จะซิลแจ็คกรีลิชมิดฟิลด์จากแอสตันวิลล่ามาร่วมทีมหลังจบซีซั่น แม้เจ้าตัวจะเพิ่งสร้างวีรกรรมฉาวมาก็ตาม เป็นที่เชื่อกันว่าแมนยูไนเต็ดได้เล็งแจ็คกรีลิชเป็นหนึ่งในแข้งเป้าหมายหลักในการเสริมทัพซัมเมอร์นี้ แต่ทว่าช่วงปลายเดือนก่อน ดาวเตะวัย ยี่สิบสี่ ปี ก่อเรื่องฉาวด้วยการออกไปปาร์ตี้กับเพื่อนๆยันเช้า ทั้งที่อยู่ในช่วงกักตัวอยู่บ้านเพื่อป้องกันเชื้อไวรัสโควิด สิบเก้า จากพฤติกรรมที่ไม่ควรเอาเยี่ยงอย่างทำให้แมนยูไนเต็ดอาจล้มเลิกแผนล่าตัวกรีลิชหลังจบฤดูกาลนี้ แต่ทว่าล่าสุด อี เอส พี เอ็น ระบุว่าโอเลกุนนาโซชาผู้จัดการทีมยังคงอยากได้ตัวกัปตันทีมสิงห์ผงาดมาร่วมทัพไว้สู้ศึกฤดูกาลหน้าเหมือนเดิม เดวิดมอยผู้จัดการทีมชาวสกอตแลนด์ยอมรับตนมีเรื่องหนึ่งที่ยังเสียใจจนถึงทุกวันนี้ ตอนที่ทิ้งเอเวอร์ตันเพื่อย้ายไปทำหน้าที่กุมบังเหียนปีศาจแดงแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดเมื่อปี สองพันสิบสาม ในฐานะของทายาทเซอร์อเล็กซ์เฟอร์กูสันกุนซือเลือดวิสกี้ ซึ่งปัจจุบันรับหน้าที่นายใหญ่ของขุนค้อนเวสต์แฮมใช้เวลา สิบเอ็ด ปีกับท็อฟฟี่สีน้ำเงิน หลังเข้ามาสารงานต่อจากวอเตอร์สมิธและทำผลงานได้ดีเยี่ยม จนกลายเป็นขวัญใจของเหล่าสาวกเอเวอร์โตเนียน จนเมื่อถึงวันที่เฟอร์กูสันตัดสินใจเกษียณตัวเองจากแมนยู เดวิดมอยจึงถูกทาบทามให้เข้ามารับหน้าที่กุมบังเหียน ซึ่งงานนี้เจ้าตัวยอมรับว่ามันเป็นโอกาสทองที่ยากจะปฏิเสธได้จริงๆ แต่สุดท้ายผลงานก็ไม่เข้าเป้า ทำให้เขาโดนไล่ออก ทั้งๆที่อยู่ในถิ่นโอลด์แทฟฟอร์ดแค่ สิบ เดือนเท่านั้น กุนซือวัย ห้าสิบหก ปี จึงต้องระหกระเหินไปคุมเรอัลโซเซดัด ซันเดอร์แลนด์ และเวสต์แฮม หลังจากนั้นก็เปิดใจถึงเรื่องที่ยังเสียใจจนถึงทุกวันนี้ว่า ผมคิดว่าผมมักจะย้อนกลับไปมองอดีต และเสียใจที่อำลาเอเวอร์ตัน เพราะนั่นเป็นทีมและนักเตะที่ผมสร้างขึ้นมาในเวลานั้น แต่ผมไม่เคยเสียใจที่ย้ายไปทำงานกับแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดหรืออะไรก็ตามที่ผมเคยทำมาแล้ว